สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับพอดีมีน้อง คอการเมืองโทรมา สนทนาธรรมกับผมเรื่อง การบ้านการเมืองนะเรื่องการแต่งตั้ง คณะรัฐมนตรีองค์อิงหนึ่งนะฮะก็กำลังฝุ่นตลบอยู่นะฮะ ฝุ่นตลบอยู่ แต่ที่ผมสนใจฮะ สนใจมากคือตำแหน่ง รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะ ผมสนใจมากตำแหน่งนี้กระทรวงกลาโหมคือคุมทหารด้วยเหรอคุมทหาร ก็มีข่าวว่าพี่อ้วนนะนะพี่อ้วนภูมิธรรม เวชยชัยเนี่ย จะ ได้เป็นว่าที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่าที่นะ ก็ ตอนนี้ พอมีกระแสข่าวว่าพี่อ้วนจะได้เป็นนะนะ โอ้โห กระหน่ำ summer sale เพื่อน พวกปลุกผีคอมมิวนิสต์เออ ปลุกผีคอมมิวนิสต์ ออกมาละดาหน้าออกมาเป็นแถบเป็นแถบเป็นแถบเลยว่าอดีต เออนายภูมิธรรมเนี่ย เป็น คอมมิวนิสต์เข้าป่านะครับ จับอาวุธต่อสู้กับรัฐบาล ล้มล้างสถาบันนู่นนี่นั่นบาบาบาก็สารพัดกล่าวหา นู่นนี่นั่นโอ้โหหางว่าวฮะหางว่าว ก็อย่างที่ผมเคยเล่าบ่อยนะระบบกล่าวหาบ้านเราเนี่ยมัน เมื่อไหร่มันจะหมดได้ดีชิบหายไววอด สมัยก่อนเหมือนกันที่ อ่าปี หนึ่งเก้านะที่ นักศึกษาเข้าป่าเยอะๆเนี่ยก็โดนกล่าวหาว่าเป็น คอมมิวนิสต์ ล้มล้างสถาบันไม่เอาสถาบันนู่นนี่นั่น ไล่ฆ่าจับ นักศึกษา แพทยศาสตร์จุฬามาแขวนคอ กล่าวอ้างว่าเป็นคนยวนคนเวียดนาม นะวิทยุยานเกาะก็กระโหมข่าวไอ้ที่แขวนคออยู่น้ำหลวงเนี่ยเป็นพวกเวียดนาม พวกคอมมิวนิสต์ทั้งนั้นที่ไหนได้ก็เป็นรุ่นน้องของพี่อ้วนเนี่ยภูมิธรรมอ่ะที่โดนแขวนคออ่าเด็กจุฬานะนิสิตนักศึกษาจุฬาปีสองเรียนแพทย์ด้วยที่โดนแขวนคอแล้วเอาเก้าอี้ตี ตีแล้วก็เอารองเท้ายัดปากทำลายศพเละเทะหมด สื่อออกทั่วโลกนะภาพนั้นนะ นั่นแหละครับนักศึกษาแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะฮะ อืม กล่าวหาว่าเป็นคนยวนคนเวียดนามเป็นคอมมิวนิสต์เข้ามาซ่องสุมกำลังที่อ่าธรรมศาสตร์นะฮะ ก็เอาง่ายว่าระบบกล่าวหาบ้านเราเนี่ยมันเหี้ยมันเหี้ยมานานแล้ว เออคนดีๆต้องเข้าป่าไปเป็นคอมมิวนิสต์กลายชาวบงชาวบ้าน ใครที่โดน อ่า กล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ก็โดนฆ่า โดนนั่งยางนั่งถังแดงเอาไปเผาไปฆ่าไปยิงทิ้ง อย่าง พี่จิตรภูมิศักดิ์มันเห็นไหมนักศึกษาหัวกะทิของประเทศไทยเลยเป็นเป็นคนมีคุณภาพมากในจิตรภูมิศักดิ์ก็โดนล้อมฆ่านะครับโดนฆ่าทิ้งโดยเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะ แล้วคนที่ฆ่าจิตรภูมิศักดิ์ก็ได้ดิบได้ดีนะได้อวยยศอวยศักดิ์โอ้ใหญ่โตเอาง่ายมันระบบกล่าวหามัน มันขออนุญาตพูดคำหยาบว่ามันเหี้ยมากครับ ทุกวันนี้ก็กล่าวหาอีกอ่ะบอกว่าเฮ้ย มึงเอาคอมมิวนิสต์เก่ามาเป็น อ่า รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมได้ไงวะมาคุมทหารได้ไงวะสมัยก่อนมันก็จับอาวุธต่อสู้กับทหารต่อสู้กับอำนาจรัฐเออมันก็ปลุกผีคอมมิวนิสต์ขึ้นมา ผมว่าครับเพื่อน คนเรามันมีอดีตทุกคนนะฮะไม่ว่ามึงไม่ว่ากูทุกคนมีอดีตหมดเพราะฉะนั้นตอนนี้มึงอ่ะอยู่กับปัจจุบัน ทุกคนอยู่กับปัจจุบันนะไม่เกี่ยวอดีตนะอดีตแม่งก็จบไปมึงอยู่กับปัจจุบันอยู่กับวันนี้พรุ่งนี้มึงทำอะไรอยู่มึงมีตำแหน่งอะไรมึงทำงานอะไรอยู่นะฮะ อดีตคืออดีต มันไม่สามารถจะแก้ไขได้ไม่สามารถจะมาพลิกมาลื้อฟื้นเหี้ยหาอะไรได้ใช่ไหมฮะแล้วมึงจะมาปลุกผีคอมมิวนิสต์ทำทำแปะทำไมเออมึงจำนี่ไหมไอ้คุณ ซานทีคิมฟุกอ่ะ คิมฟุกนะคิมฟุกเด็กอายุเก้าขวบเวียดนามใต้นะ ที่วิ่งหนีระเบิดนาปาล์ม ตอนนั้นสงคราม เวียดนามนะสหรัฐมันก็มาทิ้งระเบิดนาปาล์มที่เวียดนาม ไอเด็กคนนี้ไอไอคิมซุกเนี่ย โดนเผาไหม้ทั้งร่างกายเลย เหลือแต่ตัวเปล่าล่อนจ้อนวิ่งหนีวิ่งหนีระเบิดปุ๊บ นักข่าว สำนักข่าวต่างประเทศก็ถ่ายภาพไว้เป็นภาพนิ่งภาพนี้ได้รับรางวัลพูลิเซอร์ด้วยแล้วก็เป็นภาพที่โด่งดังที่สุดในโลกทุกวันนี้ นางคิมฟุกก็ยังอยู่ฮะยังอยู่อายุน่าจะน่าจะหกสิบกว่ามั้งป่านนี้ น่าจะประมาณนั้นนะหกสิบกว่าแล้ว อ่า จะเล่าให้ฟังนะเรื่องนี้เป็นเกร็ดที่ว่าน่า น่าคิดตามมาก คิมฟุก ก็ได้รับโอกาสได้ไปปาฐกถาให้ทหารสหรัฐฟังที่กรุงวอชิงตันดีซีนะ งานเกี่ยวกับทหารผ่านศึกอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ คิมฟุกก็ไป เป็นแขกรับเชิญไปปาฐกถาแล้วก็วันนั้นทหารสหรัฐ ที่อยู่ร่วมสงครามนะอดีตสงครามเวียดนามเต็มห้องประชุมเลย หนึ่งในคนนั้นคือเป็นนักบินที่ขับเครื่องบินระเบิดนาปาล์มไปทิ้ง ทิ้งใส่คิมฟุกวันฮะ ก็ยืนฟังยืน เอามือกุมกระโปรงฟังปาฐกถาอยู่ คิมฟุกเขาก็พูดว่า อดีต มันแก้ไขไม่ได้ค่ะ แต่เราต้อง ยอมรับมันและ จะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก อดีตที่มันเลวร้ายที่เข่นฆ่ากันมนุษย์กับมนุษย์ฆ่าแกงกัน นะครับแข่งแย่งอำนาจจริงดีกันนู่นนี่นะคิมฟุกก็พูดเยอะ แล้วคำสุดท้าย คิมฟุกเขาพูดว่า ดิฉันให้อภัย ดิฉันให้อภัย แล้วก็ร้องไห้มาร้องไห้มาแล้วก็มีภาพภาพอินเสิร์ตว่าตอนเขาเด็กๆอ่ะ อายุเก้าขวบน่ะ แก้ผ้าเลยนะมีเสื้อผ้าใส่วิ่งหนีวิ่งหนีระเบิดมีภาพด้านหลัง แล้วก็พวก พวกทหารอเมริกันที่ผ่านสงครามตรงนั้นมันก็ร้องไห้หมดร้องไห้คือมันตายเยอะไงศพเสบเต็มหมดตายโดนยิงโดนอะไรตายกัน แล้วก็พอคิมฟุกลงมาจากเวที นายทหาร อายุมากแล้วนะคนที่ขับเครื่องบินไปทิ้งระเบิดนาปาล์มเนี่ย เดินเข้ามาแล้วก็ มาไหว้แล้วก็กอดแล้วก็ร้องไห้ บอก ผมขอโทษ ผมขอโทษครับผมขอโทษประมาณนี้นะ I sorry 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 คิมฟุกก็ร้องไห้บอกว่า ฉันให้อภัยคุณ ฉันให้อภัยคุณ เห็นไหมครับ คำเดียวสั้นๆครับคำว่าให้อภัยแล้วก็เหตุการณ์ที่มันผ่านมาแล้ว นะครับมันก็คือผ่านไป มึงจะมาลื้อฟื้นหาพ่อมึงเหรอ ลื้อฟื้นทำไมใช่ไหมไอ้ปลุกผีคอมมิวนิสต์ปลุกผีเหี้ยหาอะไรตอนเนี้ย มันมีพวกอีลิทอ่ะผมบอกตรงนะผมรู้พวกนี้เป็นขบวนการพวก อ่า แบ่งแยกและปกครอง ให้ประชาชนชาวไทยตีกัน ตีกันฆ่ากันแกงกันแบ่งเป็นสีเหลืองสีแดงสีหลากสีสีสลิมสีเหี้ยเสียโคตรพ่อโคตรแม่มันเนี่ยแบ่งแยกให้มันตีกันให้มันคนไทยทะเลาะกันแล้วมันจะได้ปกครองง่าย นะเขาเรียกว่าแบ่งแยกและปกครอง ก็เก็บมาเล่าครับผมบางทีผมพูดไปมันก็ เหมือนไพ่เรื่อยในอ่างเพื่อน วนไปวนมาแม่งก็เรื่องเดิมอะเรื่องความอยุติธรรม ความไม่เท่าเทียมความสองมาตรฐานความเป็นประเทศกูมีฮะประเทศกูมีฮะ ทำเหี้ยทำหาอะไรก็ คนมีอำนาจก็กำหนดหมด มันจะเขียนไม่หมดเลยนะ เดี๋ยวยุบพรรคโน้นพรรคนี้ไอ้พรรคนี้แม่งเสียงดีอ่ะกูยุบแม่งเลย ยุบพรรคโน้นพรรคนี้ คือ มันทำอะไรได้หมดไง เพราะว่ามีอำนาจไง มีอำนาจ ก็หวังว่า ประชาชนจะสั่งสอนนะในการเลือกตั้งครั้งหน้านะสั่งสอน นะแล้วก็ใครทำอะไรก็ จับตาดูไว้นะสั่งสอนมันในการเลือกตั้งครั้งหน้านะ โอเคครับออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนกนักเล่าข่าวครับคิดดีทำดีครับ อย่าเกิดเลยครับสงครามครับ เบื่อแล้วก็ อ่าอย่าลื้อฟื้นเลย ไอ้พวกเรื่องเก่าเรื่องเฮี้ยเรื่องหาเนี่ยมึงอยู่ปัจจุบันนะโอเคครับ คิดดีทำดีครับ